สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าสวอกนิษฐ์ชงสังคายนาประวัติศาสตร์ปัตตานีแก้ปัญหาการปลุกระดม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาและก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาในฐานะที่เคยทำงานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มานานหลายปีเนี่ยนะครับ พลเอกอกนิษฐ์พูดถึงการแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคใต้ในระยะยาวในช่วงที่กำลังจะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ พลเอกอกนิษฐ์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ต้องคิดใหม่นะครับ เคยมีคนถามผมว่าถ้ามีอำนาจจะแก้ปัญหายังไง ผมก็ให้ความเห็นไปบอกว่ามันต้องแก้ที่ตัวเองก่อนนะครับฝ่ายเราวิธีคิดฝ่ายเราต้องแก้กระบวนทัศน์ก่อนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายครับเรื่องนี้เนี่ยผมพูดมาตั้งแต่สมัยผมรับราชการทหารนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีสนามรบอยู่สองสนามซ้อนกันอยู่ คือสนามรบทางทหารเช่นการซุ่มยิงการวางระเบิดกับอีกสนามรบหนึ่งคือสนามรบทางวัฒนธรรมการต่อสู้ทางวัฒนธรรมเพื่อดำรงอัตลักษณ์ของความเป็นมาลายูปัตตานีแม่ทัพเป็นแม่ทัพในสนามรบทางทหารได้ แต่ในสนามรบทางวัฒนธรรมเนี่ยไม่ใช่ครับ เริ่มตั้งแต่อะไร ตั้งแต่ความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ใครจะไปแก้ล่ะครับกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการ ผมเสนออย่างนี้นะครับ เสนอให้มีการสังคายนาประวัติศาสตร์ปัตตานี พูดไปนานแล้วนะครับตั้งแต่รับราชการไม่ใช่ว่าใครอยากศึกษาประวัติศาสตร์ปัตตานีต้องไปแอบหาหนังสืออ่านกัน ควรจะให้มีการมานั่งพูดคุยกันโดยมีผู้รู้มีนักวิชาการต่างๆให้มีความหลากหลาย มองประวัติศาสตร์ปัตตานีแล้วก็สรุปให้มีเรื่องเดียวมีฉบับเดียวเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ว่ามีหลายฉบับแล้วเอาประวัติศาสตร์เนี่ยไปบิดเบือนไปปลุกระดมไปบอกว่าปาตานีผมไม่เคยเห็นมีในประเทศไทยนะครับประเทศไทยไม่มีคำว่าปาตานี มีแต่คำว่าจังหวัดปัตตานี ประเทศไทยอาจจะมีประวัติศาสตร์หลายฉบับก็ได้ประวัติศาสตร์ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประวัติศาสตร์ของภาคเหนือล้านนาประเทศหนึ่งมีหลายประวัติศาสตร์ได้ครับแต่จะยอมรับกันได้หรือไม่ล่ะครับว่านี่คือเรื่องของกระบวนทัศน์เนี่ยครับ เรื่องแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของแม่ทัพเพียงคนเดียวแต่เป็นเรื่องของเวทีประชาชนคณะพูดคุยที่เป็นจุดอ่อนตรงนี้คือไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนทั้งที่ประชาชนเนี่ยคือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็น stakeholder ใหญ่ ส่วนว่าจะให้ประชาชนมีบทบาทจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ค่อยมาหารือกันว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ นักข่าวก็ถามพลเอกอากนิตนะครับว่าโมเดลการมีคณะพูดคุยเพื่อสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแล้วเนี่ยคณะดังกล่าวจะยังมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ พลเอกอากนิตบอกว่าอย่างนี้ครับต้องถามว่าคณะนี้เนี่ยเป็นพันธกรณีหรือเปล่านะครับ บางคนที่เคยอยู่ในคณะแบบนี้ไปลงนามเป็นพันธกรณีหรือไม่คือถ้าหากว่าเป็นพันธกรณียังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามเปลี่ยนรัฐบาลยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่พันธกรณีเพราะการเป็นพันธกรณีคือต้องมีลักษณะแบบสนธิสัญญา มีการลงนามกันต้องส่งเรื่องมาที่รัฐสภานะครับถามว่าจะเลิกเมื่อไหร่ได้หรือไม่ก็ตอบว่าเลิกได้เลยครับเพราะไม่ใช่พันธกรณีนะครับแต่ว่าจะเลิกตอนนี้เลยได้หรือไม่เลิกนะเลิกได้ แต่ผลคืออะไรล่ะครับทั่วโลกที่ก็สนใจเขาจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมใช้สันติวิธีนะสิครับ ความเคลื่อนไหวที่มีการจัดตั้งขบวนการนักศึกษามีการจัดกิจกรรมทางความคิดเรื่องแยกดินแดนที่ปัตตานีเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่มีมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีไม่รู้ว่ากี่ขบวนการบางกลุ่มหายไปก็มีกลุ่มใหม่ขึ้นมา ผมมองว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนที่มีพรรคการเมืองบางพรรคกำลังจะเข้าไปเป็นรัฐบาลและบอกว่ามีนโยบายจะให้ทหารด้านความมั่นคงออกจากพื้นที่ หรือการยกเลิกการใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่เนี่ยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ เรื่องที่จะให้ทหารออกจากพื้นที่เนี่ยในความเป็นจริงแล้วในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย กำลังทหารด้านความมั่นคงก็จะไม่มีอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ เรื่องนี้อยู่ในแผนลดทหารในพื้นที่ส่วนการปรับบทบาทของกอรมนก็มีการปรับอยู่แล้วเขามีการทำอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับเป็นการเอาเรื่องที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยมาพูดซ้ำเพราะอย่างตามแผนที่ทราบมาในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกองทัพภาคที่สี่จะถอนทหารออกทั้งหมดส่วนจะมีการทำอะไรกันก่อนหน้าปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย เราก็ต้องไปดูครับว่าเขาจะมีมาตรการมารองรับกับสถานการณ์หรือไม่อย่างไรและรัฐบาลจะรับผิดชอบหรือไม่ล่ะครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ